ทำไมนายท่านถึงง่วงเร็วจังล่ะ โสเภณีอย่างเราควรได้รับครั้งแรกของท่าน นายท่านไม่ต้องประมาท นายท่านแค่สนุกกับมัน พวกเราโสเพณีจะดูแลท่านไปอย่างดี ให้ข้ารับใช้ บริการนายท่าน ปวดหัวจังเลย การทำงานล่วงเวลาเป็นการทำให้เกิดภาพหลอนเหรอ นี่คือที่ไหน ฉันไม่ได้ทำงานล่วงเวลาอยู่เหรอ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือดอกไม้เหรอ มีคดีวิญญาณร้ายรีบไปเร็วเข้าไอ้พวกขี้เกียจเอ้ย ทุกๆท่าน ห้ามออกจากสถานที่แห่งนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต นายหญิง ชุนเฉียวทั้งหมดถูกปิดแล้ว และทุกคนกำลังรอการสอบสวน เจ้าเจออะไรบ้าง พบร่างชายวางอยู่ในห้องโถง ชายคนนั้นตายอย่างประหลาด โว้วหนุ่มไฟแรงมาก ในเวลาแบบนี้ ของของเขาก็ยังแข็งแรงขนาดนี้ นายหญิงโสเภณีอยู่ที่นี่หมดแล้ว แขกรับเชิญคนนั้นตายเพราะเป็นลมตอนควบ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ใช่ไหม สาเหตุการตายนั้นข้าจะสรุปเอง ก่อนที่คนคนนี้จะตาย แค่พวกเธอสามคนเหรอ ท่านคะ การจากไปของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา มาเล่นครั้งแรก และตื่นเต้นจนเป็นลมทันที ต้องโทษตัวเขาเองอย่างเดียวค่ะ สภาพเป็นยังไงบ้าง ใจเย็นๆนะนายหญิง ตราประทับวางไว้เพื่อไม่ให้แมลงวันแม้แต่ตัวเดียวออกไปได้ การตายของคนคนนี้ดูเหมือนการประมาทจริงๆ แต่ว่าตัวของเขากลายเป็นสีน้ำเงินดำ และร่างกายของเขาก็เหี่ยวเฉา เหมือนโดนปีศาจดูดจนแห้ง นอกจากนี้ หากค้นหาแสดงว่ามีความชั่วร้ายอยู่ที่นี่ พวกเธอสามคนที่ปรากฏตัวขึ้นในขณะที่เกิดอาชญากรรม และวิญญาณชั่วร้ายมักจะซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผู้คน ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญเถียนเจี้ยนอยู่ที่นี่ เราจะดูได้ทันทีว่าใครคือวิญญาณร้าย และเราไม่จำเป็นต้องกังวลกับการสอบสวนด้วย หือ มีบางอย่างเคลื่อนไหว นี่คือ ดอกไม้ของเขา กำลังเบ่งบานเหรอ ดอกไม้นี่คืออะไร สัตว์ประหลาด น่ากลัว เป็นไปได้ยังไง ปวดหัวจัง ฝ่าร้ายหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำงานล่วงเวลามานานเกินไป และก็เหนื่อยมาก หือ ที่นี่คือ ทำไมคนพวกนี้ถึงสวมเสื้อผ้าโบราณล่ะ เจ้ายังไม่ตายเหรอ เธอเป็นใคร เธอกำลังจะทำอะไร อะ ฉันไม่ได้ทำงานล่วงเวลาอยู่เหรอ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่กับผู้คนจำนวนมากในชุดแฟนตาซีล่ะ จริงเหรอ นี่ฉันข้าม คนนี้ฟื้นคืนชีพมาแล้วเหรอ หรือว่าเขาโกงความตายมาก่อน <laughs> ฉันไม่ได้คิดไว้เลยนะเนี่ย เจ้าหนู ยังไม่ตาย อะ ปีศาจกำลังจะฆ่าคน หลบเร็วเข้า หลบ แน่นอนปีศาจตัวนี้กำลังซ่อนตัวอยู่ท่ามกลาง3คน <coughs> อย่าขยับ ใครขยับแม้แต่ก้าวเดียว ฉันจะหักคอเขาทันที ไม่เอานะ ฉันเพิ่งเข้ามาแท้ๆ ยังไม่ได้เปิดระบบเลย ระบบ ช่วยฉันไปถึงจุดสุดยอดของชีวิต ฉันไม่อยากตายอีกแล้ว ฉันดูเหมือนไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยฮะ นุ่มจัง ฉันทนไม่ไหวแล้ว ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ในวัยหนุ่มเช่นนี้ยังแข็งแรงอยู่ ฉันคิดว่าฉันอายุ30 ปีแล้ว ฉันคิดว่าฉันเจอมาหลายครั้งแล้ว ไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เห็นการแสดงที่อลังการขนาดนี้ ฮีโร่หญิง แทนที่ฉันได้ตายในตอนนี้ ฉันขอแค่มีเวลานิดหน่อย ขอแค่มีช่วงเวลาที่ดีสักนิด หุบปาก เจ็บนะ ถ้าเจ้าต้องการฆ่ามัน อย่างไรก็ตาม ฝ่ายวิญญาณชั่วสนแต่ชีวิต และความตายของ monster เท่านั้น แม้ว่าเจ้าจะตาย มันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา และการบาดเจ็บล้มตายก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบเท่าที่สามารถกำจัด monster ค่าใช้จ่ายเพียงไม่กี่คน ก็เป็นที่ยอมรับอย่างสมบูรณ์ อะไรนะ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเจ้าฆ่ามัน เราจะจับเจ้ากลับไปทำงานกับเราด้วยกัน ข้าจะรีบกลับบ้านไปรับลูก ได้โปรดทำให้เร็วที่สุด รีบหน่อยเถอะ เรารอกลับบ้านอยู่เนี่ย หยุดแกล้งฉันได้แล้ว นี่ฉันฆ่าเขาไม่ได้เหรอ <coughs> ฮิฮิ ได้แล้ว เฮ้ย ดูนี่สิ อะไรนะ ร่างกาย ขยับไม่ได้ ตอนนี้แหละ พลังของดวงตานี้วิเศษจริงๆ นี่เป็นวิญญาณนับร้อยดวง <coughs> ผู้หญิงคนนี้รัดคอฉันเกือบตายเนี่ย น่าเสียดายที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทันทีที่ข้ามมา โอ๊ย หลังจากที่สบตาของอสูรแล้ว ก็ยังสามารถขยับตัวได้อยู่ ดูเหมือนว่าระดับอันตรายของปีศาจตัวนี้ อาจจะอยู่เหนือระดับสีเหลือง ปีศาจตัวนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการต้านทานเอฟเฟกต์การทำลายล้างได้ ทุกคนระวังด้วย ข้าเพิ่งฟื้นพลังสูงได้นิดหน่อย ข้าไม่อยากเสียมันไป พวกเจ้าอย่าโทษข้าแล้วกันนะ รอดูได้เลย เจ้าพวกนักรบโง่ ดูซิว่าฉันจะทำอะไร ไม่สิ มันเป็นปีศาจที่สามารถสร้างภาพลวงตาได้ เธอล่องหน เจ้าพวกกระจอกกระจอกพวกนี้น่ะ อย่าหวังที่จะมองผ่านภาพลวงตาของฉันได้เลย ฉันคือปลาที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ให้ฉันลิ้มรสหน่อยสิ ข้างหลัง ทำไมเขาถึงไม่หนี <laughs> อ่อนแอจริงๆ ระวังด้วย ใครคือเหยื่อรายต่อไปดีนะ หายตัวอีกแล้ว ปีศาจตัวนี้เพิ่งหนีออกมาจากคุก แล้วมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แสดงว่ามันจะฟื้นพลังได้ไม่เต็มที่ เหวินต้อง พยายามทำให้ปีศาจตัวนี้ปรากฏตัวอีกครั้ง พยายามสามารถต้านทานดวงตาวิเศษได้ เป็นตัวละครที่มีเล่ห์เหลี่ยม เอาธูปมาให้ฉัน แล้วฉันจะร่ายมนต์เพื่อทำลายภาพลวงตาของเธอ ดีล่ะ จะได้ปกป้องเธอเอง เหวินต้อง ต่อไปก็แก มาแล้ว คิดว่าคนจะแอบโจมตีตอนเรามองไม่เห็น อะไร อะไม่เพียงแต่ปีศาจตัวนั้นล่องหนได้แต่มันยังสร้างภาพลวงตาได้ด้วย ห้ามมองเข้าไปในดวงตาของเธอเด็ดขาด นี่มัน ทำไมจู่ๆทั้งสองคนถึงหยุดอย่างกระทันหันล่ะ แถมยังดูลามกมากด้วย เออ เธอกำลังจะโจมตีอีกรอบแล้ว หลบเร็วเข้า ไปลงนรกซะ ปีศาจอยู่เดี๋ยวนี้นะ ผีเหรอ แย่ละ เป้าหมายที่แท้จริงของเธอคือจัดการเหวินต้ง ทำเสร็จแล้ว เหวินตง ไม่ต้องห่วงคนต่อไปคือแก ใครขว้างหินกัน ตอนนี้ฉันช่วยได้แค่นี้นะ อย่าสนใจฉันอย่าสนใจฉัน ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างแปลก ต้องรีบจัดการเขา จบเหตุแล้วจบเหตุแล้วจบเหตุแล้ว ทำไมเธอไม่เคลื่อนไหวล่ะ หรือว่าเธอไม่เห็นฉัน ขว้างก้อนหินใส่ฉันสนุกมากไหม เมื่อกี้ฉันกำลังสนุกกับพวกเขา แต่ฉันก็อุตส่าห์ทิ้งนายไว้ก่อน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่ตายหรอก แล้วก็แก ตายอีกครั้งซะ หือ แล้วเขาหายไปไหนแล้ว ร่างกายตอบสนองโดยไม่ได้ตั้งใจ ไอ้บ้าเอ้ย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้โง่นะ ถ้าฉันปล่อยเธอจะฆ่าฉัน ฉันจะไม่ปล่อย ต่อให้ฉันต้องตายก็ตาม ไอ้บ้าเอ้ย หน่อยแน่ เอามือสกปรกนี่ออกไปนะ พละกำลังอันน่าสะพรึงกลัวนี่ ฉันจะฆ่าแก อะไรนะ จับได้แล้ว โอ้ย เจ็บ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  โอ้ย โอ้ย แขนฉันไปหมดแล้ว เห ยัน เจ้าปีศาจตายซะเถอะ ตอนนี้ข้าไม่มีเรี่ยวแรงเลย พลังของข้ายังไม่กลับคืนมา สู้ไม่ไหวแน่ บ้าเอ้ย ฉันจะมาชำระบัญชีกับเธอในภายหลัง อะไรนะ บาเรียถูกสร้างขึ้นแล้วเหรอ ใช่ พวกแกบังคับฉัน หมาป่าปีศาจให้หนีออกมาจากเรือนจำ ตัวละครลึกลับ ไม่น่าแปลกใจเลยที่รับมือยากขนาดนี้ พวกแกไปเสียใจกับการฆ่าตัวตายของพวกแกเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้นกันนะ ปีศาจตัวนั้นแข็งแกร่งมาก ฉันต้องช่วยเธอ ถ้าปีศาจชนะ มันจะไม่ปล่อยฉันไปแน่ ความแข็งแกร่งของปีศาจตนนี้ ควรอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรพระจันทร์ใหม่ ฉันเจ็บมาก แต่ถ้าฉันไม่สู้ตอนนี้แล้วก็ ทุกอย่างจะต้องพังทลาย ทำได้แค่เสี่ยงโชค แต่โชคดีที่เจ้าของร่างเดิมนี้ดูเหมือนจะมีร่างกายที่ดี เจ้าตัวตลกกระโดดลงมาเหรอ วางเครื่องรางไว้กับเธอก็น่าจะดีนะเนี่ย ตายซะ เคลื่อนไหวเร็วอะไรอย่างนี้ เจ้าปีศาจตายซะเถอะ มันเป็นคาถาของลัทธิเต๋า โอกาสนี้แหละ ทำได้สวย ฉันจะฝังแกไปพร้อมกับฉัน ยังอยากจะสู้จนตัวตายเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้น น่ารัก ด้วยเท้านี้ เธอสามารถเล่นฟุตบอลระดับนานาชาติได้ แกจะมาหาฉันทำไมฟะเนี่ย อ๋อ น่าแปลกจัง แม้ว่าตอนนี้จะกลายร่างแล้ว แต่ก็ไม่ควรจะมีพลังทำลายล้างขนาดนี้สิ ตายสนิท ดูเหมือนว่าสูตรตัวนี้จะหมดพลังจริงๆ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครกันเนี่ย และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่มังงะเรื่องนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันติดเหลืองจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารูปภาพที่ติดเหลืองเนี่ย ไปโพสที่ Facebook Page ละกันนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยอะไรนะครับผม เช่น Facebook บิน หรือว่าอื่นๆนะครับ ก็ผมน่าจะโพสต์เอาไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัย ก็อาจจะไม่ได้โพสต์นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะ และก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการแปลมังงะเรื่องนี้ และก็ในการทำมังงะเรื่องนี้เนี่ย ต่อไปเรื่อยๆจนจบเลยละกันนะครับ ลืมบอกไปเลยมังงะเรื่องนี้เนี่ยผมเป็นคนแปลเองนะครับ ถ้าแปลผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ